ปลัดแจงแล้วปมสาวอบต.ลาเที่ยว 35 วันกลับมาขอลาอีกครึ่งเดือนไปแต่งงาน เรื่องนี้ล่าสุดพันจ่าอากาศเอกสรายุทธ ซุ่มมาศ ปลัดอบต.อาจสามารถได้เผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแต่เป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ทั้งนี้จากการลาดังกล่าวได้ทำตามระเบียบกฎหมายข้อบังคับที่กำหนดไว้ทุกประการเนื่องจากรับราชการมาเกือบ 20 ปีแล้วอยากให้ประชาชนเข้าใจด้วยว่าการลาพักผ่อนสามารถลาได้ 10 สะสมได้ 20 วัน สำหรับข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่รับราชการเกิน 10 ปีขึ้นไปสรุปแล้วภายใน 1 ปีสามารถลาได้ 30 วัน ช่วงเช้าวันเดียวกันนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่มาขอทราบข้อมูลแล้วก็รับเอกสารไปแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่รายดังกล่าวได้ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับที่ระบุไว้ในการลาของข้าราชการที่ทำงานครบตามวาระและการได้รับสิทธิการลาอย่างถูกต้อง ส่วนเรื่องปปช.จะมาลงมาตรวจสอบอย่างไรนั้นตนเองก็ทำไปตามหน้าที่แล้วก็ยืนยันว่าทำไปตามสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ถูกต้องและหากเขามีสิทธิ์เขาก็ต้องได้รับสิทธิ์หากตนไม่อนุญาตจะเข้าข่ายละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ขอขอบคุณสยามนิวส์